สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่องน้องปื้มฟิวเจอร์นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้อักษรสามหมู่นะครับ และอักษรที่เราจะมาท่องกันในวันนี้นะครับ ก็คืออักษรสูงนะครับ อักษรสูงเนี่ยมี สิบเอ็ด ตัว ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ฉอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอผึ้ง ฝอฝา สอสลา สอฤษี สอเสือ หอหีบ วันนี้เราจะมาท่องบทกลอนช่วยจำนะครับ ไปอ่านกันเลยครับ ขอเอ๋ยขอไข่ ยิ้มใส่ขอขวด ชอชิงตำรวจ มาอวดถอฐาน ถอถุงริมบึง ผอผึ้งสู้งาน ฝอฝาใช้นาน เพื่อนบ้านสอสาลา สอฤาษีมีเรือ สอเสือเริงร่า หอหีบคุณตา ตั้งหน้าจำเอ่ย เพื่อนๆก็ไปฝึกอ่านกันนะครับ ในอักษรสามหมู่เนี่ยมี สิบเอ็ด ตัวนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับ